กระต่ายบนดวงจันทร์ นานมาแล้วในภูเขาอันเงียบสงบแห่งหนึ่ง มีสัตว์ทั้งสามตัวอาศัยอยู่ร่วมกัน ได้แก่ กระต่ายขาวตัวนุ่ม ลิงซุกซนฉลาดเกมโกง และสุนัขจิ้งจอกผู้ปราดเปรื่อง ทั้งสามเป็นเพื่อนรักกัน ใช้ชีวิตด้วยกันอย่างสงบสุข พวกเขาเชื่อในการช่วยเหลือผู้อื่น และใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายในป่า วันหนึ่งเทพเจ้าแปลงกายเป็นชายชราลงมาจากสวรรค์เพื่อทดสอบความดีของสัตว์ทั้งสาม ชายชรานั้นดูผอมแห้งและอ่อนแรง เขานอนอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ และเอ่ยเสียงแผ่วเบาว่า ข้าหิวเหลือเกิน ใครก็ได้ช่วยให้อาหารแก่ข้าบ้าง สัตว์ทั้งสามสงสารชายชราแยกย้ายกันไปหาอาหาร เจ้าลิงไต่ขึ้นต้นไม้ เก็บผลไม้ป่ามามากมาย สุนัขจิ้งจอกใช้ไหวพริบล่าปลาในลำธาร แต่เจ้ากระต่ายเดินไปทั้งวันไม่พบอาหารเลย เมื่อทั้งสามกลับมาที่ชายชรา เจ้ากระต่ายเห็นผลไม้และปลา แต่ไม่มีอะไรจะให้เธอจึงกล่าวว่า ข้ามีเพียงแค่ร่างกายนี้ ถ้าท่านหิว ข้าจะยอมสละตนเพื่อให้ท่านได้มีชีวิตอยู่ และกระต่ายก็กระโดดลงในกองไฟ ด้วยความตั้งใจจะให้เนื้อของตนเป็นอาหารแก่ชายชรา ทันใดนั้นเองเปลวไฟก็ดับลงทันที ชายชราเปล่งแสงสว่าง ร่างกายของเขากลับแปรเปลี่ยนเป็นเทพเจ้าแห่งดวงจันทร์ พระองค์อุ้มกระต่ายที่ยังไม่เป็นอะไรขึ้นมาด้วยรอยยิ้มและกล่าวว่า เจ้าคือสัญลักษณ์ของความเสียสละอันบริสุทธิ์ ข้าจะนำเจ้าไปสู่สวรรค์เพื่อให้ผู้คนได้มองเห็นคุณค่าของจิตใจอันดีงามของเจ้า เทพเจ้าจึงพากระต่ายขึ้นสู่ดวงจันทร์และตั้งให้เป็นเงาบนดวงจันทร์เพื่อเป็นตำนานอมตะตลอดกาล นับตั้งแต่นั้นมา หากเจ้ามองดวงจันทร์ในคืนเดือนเพ็ญให้ดีๆ เจ้าจะเห็นเงาของกระต่ายที่กำลังบดข้าวในโครก ชาวญี่ปุ่นเชื่อว่ากระต่ายกำลังสื่อถึงโมจิ ข้าวขนมของญี่ปุ่นเพื่อแบ่งปันให้เทพและผู้หิวโหย